ตัวเองอยู่ในห้องนอนนะคะ แล้ว
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนคือเก่าค่ะ
เข้า ห้องนอนเกิดแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้นไม้ก็ตามเข้าไปช่วยอะค่ะ
พบกับป้าจุ๊บคือเก่าเด้อจ้าเด้อ
สภาพแรกที่เห็นก็คือ
มื้อนี้ก็คือเก่าค่ะอยากมาเล่ามาเว้าเรื่อง
เข้าไปนั่งแล้วด้วย
ฝอให้ฟังจ้า
ก็ยังเคราะห์ดีที่
จากการที่
ยังมีสติ
ลงเล่นเว็บไซต์หาคู่เนาะ
ได้แต่ก็คงมึนๆหน่อย
ก็ ป้าจุ๊บสิมาบอกว่า
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ไปต่อกันกับพ่อใหญ่ฝรั่งอเมริกาบ่ได้แล้วจ้า คุยกันมาได้สามเดือนเต็มๆบ่ไหวจ้า
อยู่ค่ะ
เพราะว่า หลังจากคุยกันมานานนานโดนโดนเข้าแหมจ้า เลาอยากเบิ่ง
คืออาการเริ่มแย่
แต่ อั่น ร่างกายของเราแหม
ต้องขอบคุณเพื่อนจริงๆที่มาเห็นเฟซ
อั่น จากที่คุยกันมาดีดีน่ะ เป็น เป็นอันว่า
เห็นว่าเครียดหลายอย่างนะคะทั้งเรื่องงาน
บ่ได้จ้า เลา
ไม่รู้จะคุยกับใครไม่รู้จะปรับทุกข์กับใครก็เลย
เลาจั่งใดล่ะ อยากเห็นรูปร่างของ อั่น ภรรยาในอนาคตซะก่อนจั่งซั้นแหม ป้าก็เลยคิดว่า เออ คันเว้ามาแต่ทรงนี้คือสิไปต่อบ่ได้ดอกจ้า ก็เลยตัดสินใจ อั่น เลิกคบกับเลาจ้า การที่เพิ่นวางแผนอันนั้นอันนี้ไว้ที่เพิ่น เพิ่นคุยนำเรา วิดีโอคอลคุยนำกัน เขียน เขียนส่งเมสเซจหากันนี่ เป็นอันว่ายกเลิกหมดจ้าพี่น้องจ๋า
รีบแจ้งไปถึงเทศบาล
เราน่ะจริงใจกับเขาอยู่แต่ว่า
คือลูก
เขาน่ะ
ร้องมาว่าโรงงานผลิตอาหารแล้วก็เครื่องปรุงใน
บ่ได้จริงใจกับเรา คือ คือเขาก็มีตัวเลือกหลายเนาะ บ่แม่นว่า มีแต่ป้าผู้เดียวนะ
โชยออกมาแล้วกลิ่นมันเหม็นมาก
คัน
คล้ายกับ
มีแต่อยากเบิ่งอิหยังของเรานี่คือสิบ่ไหวจ้า ป้าก็เลย
ทุกช่วงเวลา
บ่เข้าคุยนำเลาอยู่ห้ามื้อ
ลอดเข้ามาเลยอะ
บ่รู้คือกันว่าเพิ่นอาจจะโมโหหรือจั่งใดเรานี่เนาะ เพิ่นก็เลย ออกจาก อั่น
เป็นเด็กๆที่ตอนนี้เรียนออนไลน์
อั่น WhatsApp แหมจ้า บ่บอกลาอิหยังเราเลยเดะ
นิตินิติ
มื้อที่หกที่เจ็ด มื้อที่หกป้า อั่น
เทศบาลแพร่กษาใหม่
ก็เลย อั่น เข้าไปคุยนำเพิ่นใน อั่น อั่น เว็บไซต์แหมจ้าว่า เออ เสียเวลาคุยนำตั้งสามเดือนเนาะ ได้ คันบ่รักฉันจริงบ่รักเราจริงก็คือบ่บอกกัน จะมาให้เสียเวลานำกันเฮ็ดหยังนะ ป้าก็ต่อว่าเลาแหล้ว เลาก็เลยบอกว่า อยากเห็นรูปร่าง ของภรรยาในอนาคต ฉันจั่งสิตัดสินใจได้ โอ้ คันเป็นทรงนั้นบ่เอาแล้ว ก็เลยว่าโอเค up to you แค่นั้นล่ะจ้า ป้าก็เลย ก็เลยจบการคุยกับเลาจ้ะแต่ว่าก็มาเริ่มต้นคุยใหม่กับคนอิตาลีจ้ะ คุยมาได้เดือนครึ่งจ้ะ พ่อใหญ่อิตาลีเพิ่นก็เกษียณแล้วล่ะจ้ะอายุหกสิบสอง ก็โอเคอยู่จ้ะนี่ก็เปิดวิดีโอคอลคุยกันทุกเช้าทุกแลงเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้เบิ่งให้เห็นแต่ว่าบ่รู้ว่าอนาคตสิเป็นจั่งใดจ้ะก็ต้องคุยกันนานนานเนาะภาษาอังกฤษก็ ของป้านี่ก็ ไปได้เรื่อยๆจ้ะเพราะว่าป้าเรียนเรียนอั่น ออนไลน์และเรียนทาง YouTube กับอาจารย์ อั่น พิบูลแจ้งสว่างแหมจ้ะ แบบเราฟังเพิ่นเว้าทุกมื้อทุกมื้อ ฟังพร้อม จดพร้อมเขียนพร้อมแหมจ้ะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเจ้าของเจ้าของป้าก็เลยต้องพยายามให้หลายกว่าเก่าแหมจ้ะ เพราะว่าภาษาเราคันเราบ่ได้ ก็สิคุยกันบ่รู้เรื่องก็ ก็สิได้ยุติ คือเก่าหั้นแหมจ้ะก็เลย ตั้งใจอีหลีหา ในเมื่อตัดสินใจเดินสายนี้อีหลีแล้วก็ มุ่งมั่นตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนจ้ะก็เลย แน่วแน่อยู่กับพ่อใหญ่เลานี่ล่ะจ้ะมื้อมื้อวานนี่เพิ่นไปอั่น ชนบทจ้ะเพิ่นสิไปหาซื้ออั่น น้ำมัน ซื้ออิหยังอยู่ในชนบทน้ำมันสีเขียวเขียวอิหยังของเพิ่นแหมจ้ะเพิ่นเอามาไว้ท่าเฮ็ดกับข้าวกับปลา หาซื้อไวน์อยู่ในอิตาลีแหมจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็สิส่งวิดีโอมาให้เบิ่งส่งอิหยังมาให้เบิ่งอยู่จ้ะ ถ่ายรูปถ่ายหยังมาให้เบิ่งตลอด ท่าลุ้นเนาะจ้ะว่าคนนี้สิเป็นจั่งใดจ้ะแต่ว่าเลาสุภาพสุภาพจ้ะ บ่มีเดะว่าอยากเห็นอันนั้นอันนี้เราคือ อั่น คนอเมริกาบ่มีเดะจ้ะ คนละแนวเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลย อือ สาธุป้าก็ขอให้ป้าได้พบคนจริงจริงจังจังกับเราเนาะบั้นปลายชีวิตแล้วจ้ะบ่ได้ขอหยังมากมายแล้ว ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขเนาะ มาเว้าส่ำนี้ให้ฟังก่อนจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวคืบหน้าจั่งใดเดี๋ยวป้าสิมาเล่าต่อเด้อเกี่ยวกับพ่อใหญ่อิตาลีจ้า เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อก่อนสิจบคลิปป้าขออวยพรให้ทุกคน มีความสุขความเจริญในชีวิตเฮ็ดหยังก็ให้ประสบผลสำเร็จจ้า ใกล้จะปีใหม่แล้ว เฮ็ดหยังก็ระมัดระวังเด้อจ้าเด้อในยุคโควิดนี่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเด้อจ้าเด้อ แล้วพ้อกันใหม่จ้าในคลิปหน้าเดี๋ยวมีหยังสิมาอัปเดตให้ฟังจ้า สวัสดีจ้า